การใช้ประโยชน์จากพืชพันธุ์ท้องถิ่นตามแบบภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของชุมชนนำไปสู่การดูแลรักษาทุนธรรมชาติ ทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อสร้างโอกาสเชิงเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการอนุรักษ์อย่างมีดุลยภาพ ชุมชนที่นี่อยู่ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำ เป็นหมู่บ้านวิถีคนเลี้ยงช้าง มีธรรมชาติที่โดดเด่น ดิน น้ำ ป่า เขา อุดมสมบูรณ์มากๆเลยครับ โดยเฉพาะพืชสมุนไพรของที่นี่แทบจะหาได้ทุกบ้าน ชาวบ้านให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือที่เรียกกันว่าธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพระดับชุมชน จนมีการรวมกลุ่มร่วมกันดำเนินงานตั้งแต่สำรวจเพาะปลูกจนกระทั่งแปรรูปมาใช้ประโยชน์เลยครับ นี่อยู่ในชุมชน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไรพี่
อันนี้เป็นสวนสมุนไพรค่ะ
อ๋อที่เราเอาพืชสมุนไพรที่เรามีมาปลูกตรงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็หามาจากเขาที่มันพันหายาก
ค่ะ
มาเพาะปลูกไว้
ใช่ค่ะ
ไม่ให้มันสาบสูญ
ค่ะ
แต่ทำไมชุมชนเราถึงเลือก ที่จะเน้นเรื่องสมุนไพร
เพราะว่าชุมชนเราอยู่ท่ามกลางภูเขาค่ะ มีป่าชุมชนล้อมรอบค่ะ ในป่าจะอุดมสมบูรณ์มีสมุนไพรหลายชนิดนะคะ
ครับ
บางอย่างชาวบ้านก็จะนำมาใช้รักษาสุขภาพ
ฮะ
ตามแบบภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายที่สืบทอดมาค่ะ
อ๋อมันเป็นมรดกตกทอดจากปู่ย่าตายายก็เลยสืบทอดกันมา
ทอดกันมา
ฮะ BEDO เนี่ยเข้ามานะฮะสนับสนุนเรื่องอะไรพี่
BEDO นำโครงการ Community Bio Bank เข้ามาต่อยอดสนับสนุนงาน
ครับ
ให้เกิดการพัฒนาเป็นเศรษฐกิจชุมชนจากฐานชีวภาพต้นทุนที่เรามีค่ะ
ครับ และการดำเนินงานของ BioBank เนี่ยในชุมชนเนี่ยเขาเข้ามาดำเนินงานยังไงฮะ
ไปสำรวจสมุนไพรที่อยู่บนเขาในป่านะคะ
ครับ
จะรวบรวมหลายสายพันธุ์ที่หายากนำมาเพาะปลูกเพื่อขยายพันธุ์ไว้หลายๆบ้านจึงเกิดแปลงสมุนไพรค่ะ
ครับ ฮะ
ในชุมชนจะมีการแปรรูปจากสมุนไพรที่เราปลูกไว้อย่างเช่นต้นไผ่จืดนะคะ เพราะว่าไผ่จืดนี้เป็นพืช
ฮะ
9 ชนิดที่หายาก BEDO มาเข้ามาวิจัยนะคะ
ฮะ ครับ
ให้ว่าส่วนไหนมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เราก็เอามาต่อยอดเพื่อพัฒนาสร้างมูลค่าให้เกิดรายได้ในชุมชนค่ะ
ในพื้นที่ของชุมชนมีพืชพันธุ์สมุนไพรที่มีประโยชน์อยู่มากมาย บางอย่างชาวบ้านก็ไม่รู้จัก หรือว่ารู้สรรพคุณแค่บางอย่าง ทางBEDOเองเข้ามาให้ข้อมูลความรู้ทางวิชาการ รูปแบบการสำรวจจำแนกสายพันธุ์ให้ถูกต้อง พัฒนาองค์ความรู้ให้กับชุมชน เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้ได้ต่อไป และเรื่องการต่อยอดการถ่ายทอดความรู้นะครับ ให้กับเยาวชนคนรุ่นต่อไปเนี่ยพี่ ทางศูนย์เราทำยังไงครับ
ทางศูนย์นี้ทุกวันนี้ก็มีทางโรงเรียนติดต่อมา
ครับ
ให้เราเป็นวิทยากรให้ค่ะแต่เราก็ไปชวนน้องๆชวนนักเรียน
ครับ
ไปเดินสำรวจป่าเงี้ยค่ะ
ครับ
ให้รู้จักว่าต้นไม้ชนิดนี้ คือต้นไม้อะไร ก็มีการว่าวัด รอบต้นไม้ว่าต้นไม้ขนาดไหนแล้วคือต้นไม้ชนิดนี้เป็นกินได้ไหมหรือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นไม้หายากเราก็จะเก็บลงมาจากภูเขา
ครับ
เอามาเพาะขยายที่บ้านเราก็ขยายต่อไปถ้า มีหลายต้นเราก็เอาไปกลับคืนสู่ป่า
ครับ
ค่ะให้เด็กเอาไปปลูกป่าอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้แค่รักษาพัฒนาสมุนไพรเราอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่ยังพัฒนาปลูกฝังให้ลูกหลานเราได้เกิดความรักและเรียนรู้จะใช้ประโยชน์จากต้นทุนในท้องถิ่นของเราปลูกฝังให้เขาดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ต่อไปค่ะ
ได้มาเห็นแบบนี้นะครับ ผมรู้สึกเลยนะครับว่าสมุนไพรไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสมบัติของชุมชนที่นี่จริงๆ ชาวบ้านใช้ประโยชน์อย่างรู้ค่า ดูแลรักษา ถ่ายทอดด้วยความรักและภูมิปัญญา นี่คือกุญแจสำคัญที่จะพัฒนาชุมชนไปสู่ความยั่งยืนครับ
ธนาคารความหลากหลายทางชีวภาพระดับชุมชน กรณีสมุนไพรของพี่น้องที่บ้านเมืองกื้ดจังหวัดเชียงใหม่ คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า พี่น้องในชุมชน ร่วมแรงร่วมใจในการศึกษาสำรวจ รวบรวม เก็บรักษาและบริหารจัดการการใช้ประโยชน์ร่วมกัน และนี่คือการคงอยู่ของการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน กรณีที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ สามารถดำเนินการได้ด้วยตนเอง ร่วมกับสถาบันการศึกษาในท้องถิ่น และมีหน่วยหนุนเสริมคือองค์กรปกครองท้องถิ่น
ใช้ทรัพยากรอย่างรู้ค่า สืบสานรักษาจากชุมชน Bio Economy by BEDO